ยังไงแม่สวยไหม สวยเนาะ
นี่มันกินกับอะไรอะเนี่ย
กินแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำครับเวลาน้ำมากๆครับครับ
เดี๋ยวมันจุ่มลงไปอ๋อเดี๋ยวน้ำมันขึ้น
เสียบลงไปในรูประมาณ
ฝ่ามือเดียวฝ่ามือเดียวครับฝ่ามือเดียว
หน่อยเดียวอะคะ อ๋อเขามารอไม่มีอะไรให้กิน
Family is the heart of a home. ครอบครัวคือหัวใจของบ้าน ครอบครัวเป็นเซลล์แรกที่สำคัญของสังคมมนุษย์ ที่ถูกสร้างและดูแลรักษาด้วยความรัก รักในครอบครัว ศรัทธาในตัวเอง และให้เกียรติผู้อื่น แบ่งเวลาพาครอบครัวไปหาความสุข ไปใช้เวลาด้วยกัน เพราะความสุขที่อยู่ตรงหน้า คือการได้เห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัว ว่ากันว่าภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดของมนุษย์ คือความรักของครอบครัว
เหมือนเดิม
สมาชิกมติเห็นพ้องต้องกันว่า คลองโคน ชุมชนเล็กๆริมคลอง ในตำบลคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม คือเป้าหมายสำหรับทริปนี้ ก่อนเข้าที่พัก แวะไหว้พระ เสริมสิริมงคลกันที่วัดหลักสี่ราชสโมสร วัดสวยวัดดังประจำจังหวัดสมุทรสาคร
ตกใจ
ความสุขเราจะไม่เขาไม่ให้ แด่พระ สัมพันธ์
ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้นักท่องเที่ยวได้สักการะ อาทิ พระนอนองค์ใหญ่ รอยพระพุทธบาท พระราหู องค์เจ้าแม่กวนอิม และพระโพธิสัตว์ภูมิพล ที่สำคัญและ unseen มากๆสำหรับไฮไลท์ของวัดนี้คือ อุทยานหลวงพ่อโตมหายาน เป็นพระพุทธรูปโบราณปางมารวิชัย สไตล์แบบจีนในสมัยอู่ทอง มีเนื้อหินทรายแดงฉาบปูน พระพักตร์จะเอิบอิ่มยิ้มละไม
เป็นไงแม่สวยไหมสวยเนาะ
ยิ่งใหญ่อลังการอย่างมากค่ะ องค์พระมีหน้าตักกว้าง 81 นิ้ว สูง 99 นิ้ว ประดิษฐานอยู่กลางถ้ำภูเขาที่เป็นถ้ำจำลอง มีน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาหลังองค์พระพุทธรูป สวยงดงามมาก นอกจากมาทำบุญกราบไหว้หลวงพ่อโตแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปและเช็คอินกันนะคะวัดหลักสี่ราชสโมสร ตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวก อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เมืองชายทะเลริมฝั่งอ่าวไทยใกล้กรุงเทพ ที่สามารถขับรถชิลๆ เลาะไปเรื่อยๆตามขอบทะเล
ข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญกุศลทั่วขออย่าเอภาอาละ จงได้ให้อภัยและ อธิษฐาน
กองบ้านกองบ้าน
จากการสำรวจใน Google Map มีสะพานสวยอยู่ไม่ไกลจากนี้มากนะ เป็นสะพานที่ไว้ชมวิวชายทะเลกาหลง โดยพื้นที่รอบๆจะมีการอนุรักษ์ป่าชายเลน ที่อุดมไปด้วยป่าโกงกางและป่าแสม นอกจากนี้ยังมีวิวทิวทัศน์ของชายทะเลแบบไกลสุดลูกหูลูกตา สะพานสายรุ้ง สะพานไม้ที่มีสีสันสดใสสะดุดตา ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าใส และวิวของชายทะเลที่กว้างไกล สะพานแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของสมุทรสาครที่กำลังมาแรง เหล่าบรรดาขาถ่ายภาพไม่ควรพลาดมาถ่ายรูปเก๋ๆคูลๆ แต่ถ้าไม่อยากมาสู้แสงแดดที่แผดเผาของเมืองไทย แนะนำว่าควรไปหลัง 4 โมงเย็นนะคะ มารับลมเย็นๆ หรือชมวิวพระอาทิตย์ตกก็ unseen ไม่ใช่น้อยนะคะ
วิวสวยบรรยากาศดีใกล้กรุงเทพ
ตรงนู้นก็มีอีกสะพานหนึ่งตรงนู้นน่ะ สะพานปูนลุง
สะพานปูนสีรุ้งแล้วก็สะพานโก่งสีรุ้งครับ
วันนี้เรามุ่งหน้าไปที่ เรือนอะไรนะ
เรือนริมเล่
ริมเล่
เลื่อนริมเล่
โฮมสเตย์ จุดเป้าหมาย
Next Station สมุทรสงคราม แวะเที่ยวสมุทรสาครกันพอหอมปากหอมคอ ก็ได้เวลามุ่งหน้าพาไปตะลุยกันที่แหล่งของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม
ซ้าย
ถิ่นหอยแครงแหล่งกะปิ เขตดำริปลูกป่า
เอาโค้ง
ล้ำค่าทรัพยากร และนี่คือคำขวัญของคลองโคน
ตากนาทีกี่แดดครับ
สามแดด
ใช้เวลา3แดด
สามแดดสี่แดด
3-4แดด
หอมกะปิคลองโคนมนต์เสน่ห์แม่กลอง กะปิเคยตาดำทำจากตัวเคย สัตว์น้ำเค็มจำพวกกุ้ง
อ๋อ
แต่ตัวเล็กจิ๋ว กะปิคลองโคน รสชาติอร่อย หอม มัน คลองโคนเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ปากแม่กลอง ติดกับปากอ่าวซึ่งจะออกไปสู่ทะเลอ่าวไทย
ไอ้ที่หัวละพันกว่าเหรอ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและวิถีชุมชน คลองโคนมีพื้นที่ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ และกว้างใหญ่ที่สุดของเมืองไทย ครอบคลุมพื้นที่ราว 2,000 ไร่ เราเดินทางฝ่าดงร้านอาหารทะเล มุ่งหน้าสู่เรือนริมเลโฮมสเตย์ที่พักหลักร้อยที่จะมอบความสุขความเพลิดเพลินให้คุณเกินร้อยแน่นอน
อ่ะไปตุ๊กเอาของ
การันตีจากพี่สุภาพเจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้
โลกมันจะแตกแล้ว
จริงไหมเนี่ย
โอ้แย่
อีกหลายปีอะดิ
ทะเลจบแล้วนะ ทะเลไม่เหลือเลยอะ
แม่นั่งแล้วไม่ขยับแล้วแม่นั่ง
ทั่วประเทศหอยเลี้ยงไม่ได้ทั้งนั้น
เหรอ
ความร้อนของมัน
โอ้โห
ถึงสักทีเรือนริมเลโฮมสเตย์ที่บ้านคลองโคน บ้านไม้ริมน้ำที่มีฝูงลิงแสมจำนวนมากในป่าโกงกาง ป่าแสมและต้นลำพูที่ฝั่งหลังบ้าน โฮมสเตย์ริมน้ำแบบเรียบง่ายกับแพ็กเกจ 2 วัน 1 คืน มีกิจกรรมให้ทำอาหาร 2 มื้อในสนนราคาแค่คนละ 850 บาท นับว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
พี่ชื่ออะไรนะ
จริงผมมาชื่อสุภาพครับ
สุภาพผมไป
ครับ
แล้วไม่เห็นสุภาพเลยเนี่ย
ก็ขอโทษนะครับ
ใส่ มาถึงก็ใส่ก่อนเลยโอ้โห
มาถึงมุกก่อนเลย
คือเจ้าของก็คือเมียครับผมแค่ขี้ข้ามัน
<laughs> ห้องนอน ดูห้องนอนกันนะครับ ว้าบเป็นห้องนอน แบบปูกับพื้น ธรรมดาครับนอนได้6คน ไปดูข้างหลังกัน เจ้าของรีสอร์ทคุณสุภาพเขาบอกว่า ระวังลิงให้ดีนะครับเพราะว่าที่นี่มีลิงนะ ซ่อนตัวอยู่ในป่าโกงกางนี่ มันจะมาตอนไหนเราไม่รู้ก็ต้องระวังข้าวของให้เก็บเข้าห้องให้หมดนะครับมันไม่ทำร้ายหรอกครับแต่จะขโมยของต้องจับตา ดูให้ดี
ที่นี่มีความเรียบง่ายตามวิถีของชาวริมคลอง เราจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติ สูดอากาศดีๆ เข้าปอดแบบเต็มๆ และได้รับประทานอาหารทะเลพื้นบ้านรสชาติอร่อย พี่สุภาพย้ำนักย้ำหนาว่าให้ระวังลิงมาขโมยหยิบของกิน ค้นหรือข้าวของที่วางไว้ ระหว่างรออาหารมื้อเย็น สมาชิกครอบครัวก็พากันพักผ่อนเบาๆ กับบรรยากาศดีๆ มีลมพัดเอื่อยๆ ฟินกันพอกรุบกริบ
นี่ต้มยำ
ปลาหมึกผัดกระเทียมค่ะ
ชะคราม นี่ปลาทู
นั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งไหนก็ได้พึ่งนั่งไปเถอะ
อิ่มหนำสำราญจากเมนู น้ำพริกกะปิคลองโคน และปลาทูแม่กลองทอด แกล้มด้วยพืชประจำถิ่น ชะครามลวกกะทิ อาหารทะเลสดๆ อาหารอร่อยที่บ้านริมน้ำ บรรยากาศแบบนี้ฟินสุดๆไปเลยค่ะ เมื่ออิ่มแล้วก็ไปสวมบทแม่นาคยืนรอพี่มากที่ท่าน้ำกันได้เลย แสงพระอาทิตย์กำลังจะเริ่มลาขอบฟ้า mood and tone ความ twilight กำลังเริ่มคลืบคลานเข้ามา ให้ความรู้สึกงดงามอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ฉากของเบื้องหน้าในเช้านี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านพัก
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้พอดีเลยเหรอเนี่ย
มีเรือของชาวบ้านแล่นผ่านหน้าเราไป วิถีของชาวบ้านที่นี่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ทำฟาร์มหอยและทำโฮมสเตย์เป็นอาชีพเสริม กิจกรรมสำหรับให้นักท่องเที่ยวจึงเอื้อประโยชน์ต่อกันของชุมชน หลังจากจัดการกับข้าวต้มมื้อเช้าเรียบร้อยแล้ว พวกเราลงเรือมุ่งหน้าไปที่ปากอ่าว เรือได้แล่นผ่านกระท่อมยกสูงเล็กๆของชาวบ้านที่เรียกว่ากระเตง กระเตงสร้างไว้เฝ้าหอย หอยแครงที่นี่มีค่ามากอาจถูกขโมยได้ เมื่อวานพี่สุภาพเล่าให้ฟังว่า ทุกวันนี้โลกร้อน อุณหภูมิน้ำและดินสูงขึ้น ทำให้หอยตายไปจำนวนมาก ส่วนที่รอดก็เติบโตได้ช้า หอยที่ได้จึงตัวเล็ก ผลผลิตก็ไม่พอส่งขาย เรือแล่นพาเราทั้งคณะชมวิวทะเลปากอ่าว สุดลูกหูลูกตา ฟาร์มหอยต่างๆ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพวกเรามากเลยทีเดียว
ไปแพงหนาก็มีตังค์หน่อยก็จ้างคนเช่าทั้งวันทั้งคืนเลย
อ๋อให้อยู่ตรงนี้เลย
ครับอยู่เป็นเดือนเลย
โอ้
เวลาเราจะขายเขาก็จะมีรถชลบุรีมารับ ซื้อไปที
แล้วมันกินกับอะไรอ่ะเนี่ย
กินแพลงก์ตอนที่อยู่ในน้ำครับเวลาน้ำมากๆครับครับ
เดี๋ยวมันจุ่มลงไปอ๋อเดี๋ยวน้ำมันขึ้น
อย่างหอยแครงก็เหมือนกันกินแพลงก์ตอนที่อยู่ในดิน ลองจับดูได้ครับ
หอยแม่ไอหอยนางรม
หอยนางรมมันยังตัวเล็กอยู่
แพงด้วย
โอ
แล้วเวลาเราไปขาย้แล้วเราจะมาเลี้ยงใหม่เนี่ย
เราก็สั่งเชื้อเข้ามาใหม่
อ๋อเป็นเชื้อ
อ๋อเป็นเชื้อ
ครับมาจากบางแสนเลยเขาก็จะมาทีคันรถแต่ก่อนคันรถนึงก็ประมาณเห็นเขาบอก 80,000 แต่เดี๋ยวนี้คันนึงก็ประมาณแสนฝ่า
อือหือ
เป็นน้ำหนักก็ประมาณ4 ตันครึ่ง
อืม
4 ตันครึ่งทุกมา
เป็นเชื้อมันเป็นยังไงเชื้อมัน
มันเป็นเม็ดเม็ดบางมันเป็นนี้ครับ
อ๋อเม็ดก็คือตัวมันเล็ก
ครับ ครับครับครับแล้วก็มาโตที่บ้านผมเนี่ย
ๆโอ้เราต้องมาแขวนนี่ทำยังไง
ครับมาแฝนเขาก็แต่ก่อนเขาจะมาเป็นพวงหนึ่งประมาณ30 เส้น แต่เดี๋ยวนี้เขาแยกมาเรียบร้อยเลยเราไม่ต้องจ้างคนทำมาถึงก็แค่จ้างลูกน้องมาผูกเป็นพวงพวงอนุบาลก่อน เป็นพวงพวงพวงใหญ่ๆเลย พอประมาณสักเดือนครึ่งเดือนเขาก็จ้างคนมาขยายออก
หอยนางรม
ให้เป็นพวงเล็กๆแบบนี้ครับ
พี่ที่หอย
ชี้พวงไหนน่ะเออชี้พวงนู้น
ชี้ที่หอยสิ
หนึ่งสองสามโอเค
ถ้าตรงไหนน้ำผ่านเยอะๆน้ำผ่านสะดวกนะเขาจะโตไว ถ้าตรงไหนน้ำเป็นมุมอับเขาจะไม่ค่อยโต จะตัวเล็ก
อืม
สถานีต่อไปเราจะไปปลูกต้นโกงกางกัน
หนูจะลงไป
คือปลาตีเนี่ยมันอ่ะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
น้องปลาตีนตัวยักษ์มาทักทาย ให้ตายเถอะค่ะ
มา
ปลาตีนที่นี่ตัวใหญ่มาก
อ๋อใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ไงแล้วไอ้หนู
หนูจะลงไป หนู
ตัวใหญ่มาก
เรือ
โอ้
เขาไปแล้วอ่ะเก็บไม่ทันอ่ะน้องปู
ต้องตบมันมากัดไม่งั้นดูดเลือดเจ็บครับโอ้ย
แล้วหนูต้องเอาต้นกล้าที่ไหนพี่เตรียมมาอ๋อ
นี่ครับมี
ลงต้องปักลงไปลึกแค่ไหนอะคะ
น้อยเดียวฝ่ามือเดียวฝ่ามือเดียวครับฝ่ามือเดียว
หน่อยเดียวอะคะ ฝ่ามือเดียว
เอามือนี่ดิโอ้ยสุดยอด
อันนี้พอเราปลูกแล้ว พี่เขาบอกว่าโอกาสที่จะรอดมี
โอ้10%
70%
70% มา
อีก 30
เลย
ปลูกกันเยอะๆนะคะ
ก็เป็นพวกลิงกระปู ต้นใหญ่ๆนี้เรียกต้นสมใบจะแตกต่างกัน
กล้า อ๋อ
สมจะใบเล็กกว่าต้นกลางยืนพยายามยืนให้ฟางๆไว้
ปักได้เลยนะอย่างนี้
กัด
ลงไปน่าจะสี่มือลงไปแน่เลยน่าจะ
หนูหาจุดก่อน หนึ่งสองสามหนูพยายามจะขึ้นเองได้แล้วได้อุ้ย ตะคริวกินข้างแป๊บนึง
กูว่าเดี๋ยวตูดจ้ำแน่เลยว่ะ
กินน่อง
ใช่กินน่องเพราะเราไม่ค่อยได้เก่งเท้าไงไม่ออกกำลังไง
กินน่องกินน่อง
จบแล้วหมดแล้ว
โอเค
แต่วิ่งเข้าไปข้างในมันจะมีเสาเกตอยู่ไปค่อยๆหมุนตัวเข้าไป ข้างในนี่ก็จะขึ้นเข้าไป
น้องลิงหลายตัวบนต้นแสมต้นโกงกาง มารอขนมของฝากจากเรือนักท่องเที่ยวอย่างคุ้นชิน ลิงแสมที่มีขนตามตัวสีเทาปนน้ำตาล ที่คนขับเรือเล่าว่า ลิงเหล่านี้ว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่งมาก นอนสามารถจับกุ้ง หอยปูปลาจากในน้ำมากินเป็นอาหารได้ ไม่อดละค่ะ เอาละค่ะ ได้พาครอบครัวมาพักผ่อน ได้มีกิจกรรมให้ทำร่วมกันในวันหยุดสั้นๆ เป็นเวลาแห่งคุณภาพจริงๆ นั่นล่ะค่ะ เพราะครอบครัวคือหัวใจของบ้าน Family is the heart of a home ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรา ช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้ลุงป้าพากันเหงาอยู่สองคน พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ
มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ที่เรื่องผมยังไม่เชื่อเลยพระเทพท่านมีโครงการเสด็จมาปลูกป่าชายเลนอยู่ดีมีลิงเผือกโผล่ครับ
อืม
ขาวป๊อทั้งตัวตัวใหญ่มากแล้วก็มันก็เดินเข้าไปยันในบ้านผมนี่แหละไปนั่งไม่มีการรื้อค้นอะไรทั้งสิ้นแล้วพอพระเทพท่านมาเสด็จมานั่งรอเฝ้าท่านมา2 ปี
ท่านรู้นะ
พอท่านไม่มาลิงตัวนั้นก็ไม่ใครเคยเจออีกเลย
เออเหรอ
ครับหายสับสูญไปเลย
มากี่ปีแล้วฮะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเหรอ
เลยตั้งอนุสรณ์ปั้นหุ่นเป็นศาลไว้เขาครับ